ถ้าแผนจริงๆอ่ะผมชอบ สี่ สาม สาม ถ้าประตูเนี่ยผมให้พี่บอยฉัตรชัยประตู เซนเตอร์คู่เนี่ย ผมมองไปที่พี่ทัศน์ พีรทัศน์โพลเรือนดีให้ยืนคู่เลยนับเป็ด นิเวศศิริวงศ์ผมว่าแน่น แบ็คขวาก็พี่เปิ้ลแน่นอนยังไงพี่เปิ้ลซ้ายผมให้พี่องค์ใช่พี่องค์ ผมให้พี่องค์เป็นแบ็คซ้าย กองกลางผมว่าผมให้พี่อ้นยืนก่อนสี่สามสามเป็นเล่นกลางรับพี่อ้นกลางรับเลยกลางรับ กลางรับเหมือนแบบตัว switching บอลมากกว่าอะไรอย่างงี้ กลางรุกสองคน ผมมองไปที่พี่พี่ตั๊ก พี่ตั๊กคนแรก แล้วก็พี่นิวคอยไล่คอยอะไรแบบ fight ก่อนที่จะมาถึง box to box ก่อนอะไรอย่างงี้ปีกซ้ายผมผมให้พี่บอยเขาสลับขึ้นลงกับพี่โอ่งได้นะแล้วเขาเป็นแบ็กซ้ายเหมือนกันใช่สลับกับบุกกันรับได้เลยซึ่งแบบสมมติถ้าพี่โอ่งเติมเนี่ยพี่บอยลงมารับได้อะไรเงี้ยถ้าพี่บอยเติมพี่โอ่ง support แน่นอนขวาเนี่ยผมว่าผมใส่กิลเบิร์ต กิลเบิร์ตคุมสั้นเพราะแบบผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเร็วอะ หน้าเป้าผมให้พี่มุ้ยคือแบบผมรู้สึกว่าถ้าคนไทยนะพี่มุ้ยเท่านั้นอะไรเงี้ย